บทสาธยายธรรมชุดพิเศษ เรื่อง สมณพราหมณวรรค มาตรฐานแห่งอริยบุคคล ตอนที่2ชาติ และภพ บ่อเกิดแห่งทุกข์ที่ต้องรู้แจ้ง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต สมณพราหมณวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องแสวงหาความเป็นสมณะที่แท้จริงทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงการที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงสถาปนานิยามของสมณะที่แท้จริงขึ้น โดยใช้การรู้แจ้งในอริยสัจสี่แห่งชรามรณะเป็นเครื่องวัด ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรที่2และ3แห่งสมณพราหมณวรรคซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงยกชาติ คือความเกิดและภพคือภาวะแห่งความเป็นอยู่ขึ้นมาเป็นประเด็นในการวินิจฉัยมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ หัวใจของพระสูตรตอนนี้คือการชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอันเป็นเหตุเป็นผลโดยตรงระหว่างชาติและภพว่าเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวงที่สมณะผู้ปรารถนาความหลุดพ้นจะต้องรู้แจ้งแทงตลอดโดยความเป็นอริยสัจสี่โดยทรงแสดงให้เห็นว่าการไม่รู้แจ้งในชาติและภพนี้เองที่เป็นเหตุให้บุคคลไม่สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะได้เลยดังนี้ คือข้อที่1การรู้แจ้งในชาติ ในพระสูตรที่2พระผู้มีพระภาคได้ตรัสในทำนองเดียวกันกับพระสูตรแรกว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตามที่ไม่รู้จัก ชาติคือไม่รู้ว่า ชาติหรือการปรากฏแห่งขันธ์การได้อายตนะเป็นทุกขสัจจะ เหตุเกิดแห่งชาติคือไม่รู้ว่าภพเป็นสมุทัยสัจจะของชาติ ความดับแห่งชาติคือไม่รู้ว่านิโรธสัจจะคือการดับไปของชาติเพราะภพดับ และหนทางแห่งความดับแห่งชาติคือไม่รู้ว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นมรรคสัจจะที่นำไปสู่ความดับแห่งชาติ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ใช่สมณะที่แท้จริงและย่อมไม่สามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะได้เลย ในทางตรงกันข้ามผู้ที่รู้จักชาติและอริยสัจสี่ที่เกี่ยวข้องกับชาติโดยตลอดสายันย่อมได้ชื่อว่าเป็นสมณะที่แท้จริงและสามารถบรรลุถึงประโยชน์แห่งความเป็นสมณะได้ การแสดงธรรมเช่นนี้เป็นการชี้ให้เห็นว่าการจะแก้ปัญหาความทุกข์คือชรามรณะได้อย่างถอนรากถอนโคนนั้น จะต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจและรู้แจ้งในเหตุของมันเสียก่อน ซึ่งก็คือชาติหรือความเกิดนั่นเอง ตราบใดที่เรายังไม่เห็นว่าการเกิดนั่นแหละคือตัวทุกข์ที่แท้จริงเราก็ย่อมไม่มีทางที่จะแสวงหาหนทางออกจากทุกข์ได้อย่างจริงจัง ข้อที่ 2 การรู้แจ้งในภพ ในพระสูตรที่ 3 พระองค์ก็ได้ทรงแสดงในทำนองเดียวกันอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดก็ตามที่ไม่รู้จักภพ คือไม่รู้ว่าภพหรือภาวะแห่งความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกามภพ รูปภพ หรืออรูปภพ ล้วนเป็นทุกขสัจจะ เหตุเกิดแห่งภพคือ ไม่รู้ว่าอุปาทานเป็นสมุทัยสัจจะของภพ ความดับแห่งภพคือ ไม่รู้ว่านิโรธสัจจะ คือการดับไปของภพ เพราะอุปาทานดับ และหนทางแห่งความดับแห่งภพคือ ไม่รู้ว่าอริยมรรคมีองค์ 8 เป็นมรรคสัจจะที่นำไปสู่ความดับแห่งภพ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ใช่สมณะที่แท้จริง การแสดงธรรมเช่นนี้ เป็นการสาวหาเหตุปัจจัยให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งว่า เหตุที่ทำให้เราต้องมาเกิด คือชาตินั้นก็เพราะยังมีภพอยู่ ซึ่งภพในที่นี้หมายรวมถึงกรรมภพคือเจตนาในการทำกรรม และอุปัติภพคือผลของกรรมที่ส่งให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ นั่นเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรตอนนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการมองเห็นความจริงของชีวิตอย่างเป็นระบบ ขอให้เราจงอย่าได้มองเพียงแต่ความทุกข์ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า คือความแก่และความตาย แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงรากเหง้าของมันที่หยั่งลึกลงไปในการเกิดและภพ เมื่อเราสามารถเห็นแจ้งในบ่อเกิดแห่งทุกข์เหล่านี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถดำเนินไปบนหนทางที่ถูกต้องเพื่อดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง แต่การจะดับภพและชาติได้นั้น จะต้องรู้แจ้งในอุปาทาน ซึ่งเป็นรากเหง้าที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกนั้น แต่การรู้แจ้งในอุปาทานนั้นจะมีความสำคัญและลึกซึ้งเพียงใด อาตมาจะได้นำมาสาธยายให้ฟังในตอนต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้